เธอต่อไปนี้นะ ฤดูเนี่ยร้อนฝนหนาวใช่ไหมตอนนี้เพิ่มมาละ เป็นฤดูฝุ่น คือชีวิตนี้ต้องเจอฝุ่นนะแล้วก็ให้มันเป็นฤดูไปเลยเดี๋ยววันนี้ครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่5ถึง12ก็วันนี้แหละยาวไปถึงวันที่12มกราคมอัตราการระบายอากาศมันต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ ไม่สามารถที่จะควบคุมแหล่งการกำเนิดฝุ่นในเมืองได้นะครับทำให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยสะสมเพิ่มขึ้นในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรปราการฉ่ำ หากมีลมประกอบมาด้วยเนี่ยก็จะพัดพาไปทาง ตะวันตกเนาะแล้วก็ มีมาตรการการควบคุมการเผาในที่โล่ง โดยณขณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุดฮอตสปอตจุดฮอตสปอตก็คือแก๊งเผาแต่ละจุดแต่ละจุดที่มันก่อให้เกิด ฝุ่นเนี่ยแหละจ้ะ พบว่าก่อนเข้าปีใหม่เนี่ยมีอยู่200จุดแต่ตอนนี้ ปาเข้าไป 1,200 จุดและส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่การเกษตรแล้วก็นาข้าว ก็เอาเป็นว่าต่อไปนี้พวกเรา ก็ให้รับรู้ไว้เลยว่ามีฤดูกาลฝุ่นด้วย แล้วก็ออกไปไหนมาไหน ก็ใส่หน้ากากที่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ออกไปด้วยนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเธองดออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งแป๊บหนึ่งนะช่วงนี้ พักก่อน เนาะ